ซ้ำเนี่ย
เขากับว่าเขาซื่อๆเขากัดทั้งพร้อม อาเจ้าพี่เจ้าโอ้ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่พ่อเด้อ ขึ้นเวทีเรียกพี่ลงเวทีจะเรียกพ่ออย่าให้ลูกให้เต้าบาปเด้อพี่เด้อ อาเจ้าพี่ประดิษฐ์เจ้าพี่หมอแคนเกินหันมาเอิ้นพี่อย่างเดียว เอาล่ะนี่ข้าจัดเข้าจัดเข้าไอพี่หมอแคนจัดเข้าไอพี่หมอแคนแสนอะไรทั้งคิดครัวเราประจำห่านเรือดูการจัดตั้งฟังก่อนเดินป่าแต่ละพระเวสสัตตากับเรามาที่ยอดแก้วเดินเข้าป่าไผ่ไกลหรือไกลไผ่วันดันดวนส่วนมาที่แล้วละกะใหญ่ไก่เข้าลันเขาเป็ดปองเป่าเขาอันย่ำนอนขอลาซ่อนเสียสิงหมูลิงตนเต้นผงละกะเล่นมันขึ้นไปความน้อมน้อมน้อยหนึ่งหอมดอกไม้มาไก่แหงหอมเป่าแค่นไว้ค่อยไปเอาเงินกรอ ขอบคุณค่ะ มาพี่หมอ ขอบคุณค่ะ
โอ้คือดีแท้โอ้ยสาธุ
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
โหจังสี่มาล่ำแตะหมู่บ้านบ่ได้ใครเนาะเนาะ
แต่มือบ้านนี่ติ
เอา มือบ้านก็ล่ำมือนี้ก็ล่ำอีกตัวก็สิจิตเถิงดีปะนี่ มืออื่นก็ยังอยากล่ำอีกอยู่เด้คันที่จิตเถิงดีปะนี่
ดอกนั้นเด้อละก็ย่อมกัดเข่ากัดเข่ามาไก่แหงหอมดอกก็ย่อมกัดเข่ามาไก่แหงหอม มันคือเข่าแต่ข่อยผู้เดียวแต่เฮือหมดเฮือมันคือว่าเข่ามาล่ำผู้ไส้มันเป็นจังได
เอาบ่รับบ่ใส่บ่มีหี
ดอกไอ้ย่อมกัดเข่าย่ำแรงออกบอดกินเกสรดอกไม่ลมต้องหล่นลงแสนจำนงหวนให้อะไรไกลแสนไกลภาคบ้านเมืองมาสมสาขาตามป่าพนาวันละก็สองเฮาดันสองเฮาดันหมอแคนเป็นคู่สองเฮาดันหมอแคนเป็นคู่ขึ้นถึงผู้ลำเยี่ยมเทียมคู่คู่เดินนกใส่เอินหาคู่ล้นเล่ใจนางพังเพหักขาดพังเทมาอยู่กลางดงกลางดาวข้าวเดินภาคคู่ฟังเสียงนกอีจูเสียงห้องวีวอนกาลาเวกวีวอนสับมูมลัวจักหาผัวหาเมียที่ทันมันห่อนกเขาท้องเขาถูกคู่หาเอินคู่คือนางลำภาคสุบทันใดสั่งกันละพอละตะวันตกแกงเสียงทองบังป่านั่งมาคิดหอดอายทางบ้านผู้บ่มาสาขาไม่ในดงเดี๋ยวระดับว่าอาจนับอ่านได้กะในดาวด้านดงเลาะเลียบส่งตามฟังเหี่ยวสั้นอาสาจันเสียงลมฟาดผู้ดังกองสองเฮาใหญ่ไก่ดงลงหอมสองเฮาใหญ่ไก่ดงลงหอมจังว่าหอมดอกไม้ลมต้องต่อยดังสีหน้านวลแขนส่วนไว้ก่อนเท่านั้นนา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณ